สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหลังจากทานข้าวอิ่มเรียบร้อยนะคะ FC แล้วก็มาต่อกันที่ตรงนี้เลยค่ะนะคะ ก็ ได้หญ้าออกเรียบร้อยนะคะด้านหลังบ้านนะคะ ลงไว้ก่อนเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยตรงนี้นะคะก็ หลังจากทานข้าวอิ่มนะคะแล้วก็มาเริ่มตรงนี้เลยค่ะ ฉาบผนังด้านนี้นะคะ FC
ตัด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 
ฉาบเริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะด้านนี้นะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันฝนตกทั้งวันบ่ได้นอนเว้นนะคะก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ FC นะคะ ว่าสิอู่งานอยู่แต่มันกับบ่ได้คลิปเนาะนะคะเราก็ทำงานไปดีกว่านะคะ เจ้าของสวนยังทิ้ง เครื่องตัดหญ้าแรงแงงไว้อยู่นะคะ แล้วในนี้ก็จะฉาบมันอยู่ตรงนี้ ฉาบเหมือนกันป่ะ
ฉาบหมด
ฉาบหมดนะคะ FC เพื่อที่ให้ปิดรูนะทุกอย่างนะคะทุกอย่างต้องปิดให้ละเอียดให้มิดชิดนะคะ บ้านหลังนี้เราสัมภาษณ์เจ้าของที่แล้วนะคะตั้งแต่18 ปีที่แล้วเพราะว่าเพื่อนนั่นก็ตั้งแต่เพื่อนปลูกยางต้นเล็กๆนะคะ ทำไมถึงสร้างบ้านทรงนี้นะคะเพราะว่าแต่ก่อนลมมันแรงเนาะดีๆเนาะ นะคะจะได้กันลมกันฝนนะคะแต่พอต้นยางโตแล้วค่ะก็ เพื่อนก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วค่ะนะคะเราสัมภาษณ์หมดแล้วนะคะ คุยกันเมื่อเช้านี้นะคะบอกเราทุบโอ่งเลยค่ะถ้ามันเกะกะเพื่อนบอก <laughs> ทุบโอ่งเจ้าไปเครื่องนึงก็เลี้ยงปลาดุกเพื่อนว่าโอ้ยเจ้าไปให้นักเนาะสะดอก มันบอกแล้วเกะกะดอกเอาสิท่าสีโอ่งอยู่นะคะ เอาโอ่งแดงมาเลยเนาะนะคะ FC เนาะโอ่งแดงก็สวยนะคะแล้วเราก็วาดรูปลงไปเติมมิติลงไปในโอ่งแดงของเพื่อนเนาะนะคะว่าเป็นหยัง
ให้มุกตาทำศิลปะ
ค่ะนะคะก็ คุยกันเรียบร้อยอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะเจ้าของที่ก็บอกว่าอยู่เป็นชาติเลยนะคะเอาเป็นโลดนะคะ ว่าจะอยู่น้ำกันนี่แหละเพื่อนว่า
หรือเจ้าอยากเอสาว่ายน้ำบอกเพิ่นว่าใครอยากเอสาว่ายน้ำเอ็ดเลยเพิ่นว่าจังซี่ครับผม
มันอยากให้ทำสวนน้ำนะคะถ้าใครมีทุนนะคะมาทำเลยค่ะนะคะจะได้เจริญเจริญเพื่ออย่างสั้นแม้นะคะ อยากให้ความเจริญมาสู่ที่นี่เหมือนกันนะคะเห็นเราทำตรงนี้เพื่อนก็ดีใจค่ะนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็จะได้ไม่เงียบเหงานะคะ มันจะได้มีเพื่อน
เด็กหน่อยที่มาเล่นน้ำตามตามตามเนี่ย ฉันบอกเอสสาว่ายน้ำเลยครับผม อันบ่มีเด็กน้อยกับมุกตายนะสิเล่น
ค่ะนะคะ งานที่เขาอีกแล้ว
เล่นเบิดมืออีกแล้วเนาะ
โอ้ยตาดำตาแดงเนาะนะคะเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวก็ไปหาหมออีกเนาะนะคะไม่ได้ค่ะนะคะ ก็อันนั้นคือเรื่องอนาคตคุยกันไว้ก่อนนะคะเรื่องอนาคตเกี่ยวกับสระว่ายน้ำเนาะนะคะ แต่ตรงนี้เราทำงานตรงนี้ก่อนนะคะ ไหนๆก็หยุดงานจากที่หน้าลานองค์ปู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำบ้านเราต่อค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ทำต่อเลยนะคะ ฝนยังไม่หยุดตกนะคะ FC ฝนยังตกเรื่อยๆนะคะ ฝนยังตกลิ่นๆอยู่ ดูช่างฉาบปูนเรา อันนี้คือทาสีหรือติดวอลเปเปอร์
วอลเปเปอร์ครับ
วอลเปเปอร์ แต่ว่าที่ทำเพราะว่ามัน
สาบไม่ให้กิ้งกือหมุน
พอปิดไม่ให้กิ้งกือเข้าไปได้นะคะ ความพยายามนางก็สูงนะคะสำหรับกิ้งกือนะ ความพยายามสูงดียอมรับยอมรับยอมรับอยู่ นะคะ
อันนี้ฉาบผนังโดยไม่ต้องใส่น้ำนะครับผมซีนะครับ
ไม่
ช่างทำไม่ได้ครับผม
เพราะว่าปูนมันเหลว
ใช่แล้ว
ปูนเหลวอยู่แล้วนะปูนเหลว เหลวหรือเหลวเหลวเนาะเหลว แล้วขยับตู้เย็นไหมเนี่ย แล้วค่อยขยับใช่ไหม
อันไหน
ตู้เย็น
แล้วค่อยขยับครับ เอาฝั่งนี้ให้เสร็จก่อน
นะคะ ทีละฝั่ง เดี๋ยวก็น่าดูนะคะรูปเป็นร่างขึ้นเนาะนะคะ
อันนี้ช่างไม่มีความสามารถที่ทำได้แบบนี้นะครับผมซีนะครับ
บ้านเริ่มน่าอยู่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะสำหรับให้ความอุปการะบ้านหลังนี้ให้เราเช่าให้เราอยู่นะคะแล้วก็ขอบพระคุณเจ้าของที่ค่ะนะคะที่ให้สิทธิ์เราเต็มที่เหมือนเจ้าของบ้านนะ <laughs> ย่านนี่ดอกย่านได้เป็นดองนี่ดอกเอานะ คะ ยังบอกยังคุยยังคุยยังไงนะคะเจ้าจะบอกง่ายเด้อนะคะคอยให้เว่าพิดๆกันแต่เธอแรกนะคะเพิ่นว่าจังได๋ก็ได้นะ ว่าไปบ่มาไปให้เอาแอลทุบโอ่งนะ <laughs> แอลก็เลยเศร้าเบานะคะ มันบอกคือ
ขันใหญ่เนาะ
มันเพิ่นว่าขันใหญ่ถ้ามันใหญ่ยากทุบทิ่มแล้วนะเราว่าสิเลยแม่ โอ้เจ้าของที่จะนักเลงนะคะอ๋อโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราไม่ทุบนะคะ เราจะค่อยๆเปลี่ยนน้ำก่อนแล้วค่อยย้ายไปนิดนึงแล้วก็ทาสีโอ่งนะคะเพิ่นว่าเอาเลยค่ะตามจินตนาการโลดค่ะสำหรับโอ่งเพิ่นมอบให้แล้วนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะ
พร้อมทุบมือใดอันบอกคอยจะเอาค้อนปอนมาให้
<laughs> เดี๋ยวเราตรงนี้ก่อนนะคะ ให้มันเสร็จเนาะทีละอย่างนะคะ นี่บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็ สำหรับเจ้าของที่ก็หยุดแล้วนะคะหยุดตัดหญ้าแล้วค่ะนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรโทรศัพท์แอลซูมไม่ได้นะคะอยากซูมเห็นเบิ่งอยู่ผู้ใดอยู่ใส่ก็ได้เนาะ มันค้างนะคะ FC ซูมไม่ได้ค่ะนะคะก็เอาซ้ำเบิ่งได้ก่อนเนาะนะคะ บรรยากาศนะคะตอนนี้ก็แดดก็จะออกฝนก็จะตกนะคะ สวนทางกันอยู่ค่ะตอนนี้นะคะ ร่มรื่นดีเนาะนะคะอยู่กับธรรมชาตินะคะ ตั้งแต่มาอยู่ก็ไม่เห็น อะไรนะหิ่งห้อยเลยค่ะนะคะ หิ่งห้อยไม่เห็นเลยนะคะ
แสงน้อยๆไม่ค่อยเห็นหรอกครับผม เห็นแต่แสงเยอะ
โอ้หลายดีๆ เดี๋ยวพูดเยอะทำงานไปนะคะดีๆ
เป็นแค่นอน ไร้ค่า
นอนด้วงใช่ไหม
พี่น้องหน้าดวงครับผม
อยู่ได้ตรงนี้นะคะก็เพราะไอ้นี่แหละค่ะนะคะธานินเนาะนะคะวิทยุธานินนะคะ
ไทยเอฟซีเบื้องต้นผมพี่น้อง
นี่ค่ะนะคะธานินนี่ก็ของเจ้าของที่นะ <laughs> มันอยู่เพื่อนนี่แม่นะคะมันอยู่บ้านหลังนี้นะคะเราก็เลยเอาไว้ตรงนี้ละค่ะนะเปิดฟังนะคะมันย้อนยุค 90 ได้จริงๆนะคะสำหรับธานินนะคะ นะคะก็ฟังไปทำงานไปเพลินดีค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝาก FC นะคะชมคลิปย้อนหลังให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ TP Skin นะคะ TP Official เนาะนะคะเป็นบ่ อ๋อไม่ใช่
ทีพีคอฟฟี่
TP Coffee นะคะค่ะนะคะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะล่าสุดนะคะน้องใหม่ล่าสุดเพิ่งคลอดมาเนาะนะคะ แล้วก็รีอาชามณีพิษแล้วก็ของบริษัทบายมั่งมีนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ FC ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ